สวัสดีค่ะ ตอนนี้บิวอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราจะมาเดิน trekking ขึ้นยอดภูกระดึงกันนะคะ ลุย บิวเอารถมาจอดที่ลานจอดด้านหลังสุดเลยนะ ติดกับอ่างน้ำนะคะ เพราะว่ารถเยอะมากๆ นี่ขนาดบิวมาวันธรรมดานะ เอ้ย ไม่ใช่วันธรรมดา วันนี้วันอาทิตย์นี่นะ รถเลยเยอะอะ เออ วันนี้วันอาทิตย์
เอาบัตรมาหรือยัง
แต่จริงๆอะรถเออวันอาทิตย์อะบิวคิดว่ารถมันจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมอ๋อหรือว่ามันเป็นรถที่เขาขึ้นวันเสาร์แล้วเขา รอลง
เอาบัตรมาหรือยัง
เอามาแล้ว เออ วันนี้วันอาทิตย์รถที่มาจอดเนี่ยอาจจะมาวันเสาร์แล้วเขาอาจจะรอลงมาข้างล่างกันก็ได้ อืม เราจะขึ้นวันนี้ขึ้นวันอาทิตย์ลงวันจันทร์ บิวอะยังไม่ได้ทำการจองออนไลน์มาเลยนะคะ ก็คือกะว่าจะมา walk in เอาหน้างานเลย เป็นครั้งแรกของบิวเลยนะคะ ที่ได้มาเหยียบที่ภูกระดึงคือไม่เคยมาเลยสักครั้งในชีวิต แต่ว่าพอดี วันนี้มีเป็นโอกาสเหมาะเจาะ ที่เราได้มาแล้วสักที
ขนมท่องเที่ยวที่เข้ามาใหม่นะครับ
เราต้องมา
ขอเชิญท่านเข้าร่วมกลุ่มไลน์
ฟัง
Open Chat นะครับ
ฝึกอบรมก่อนนะคะ
โดยกลุ่มไลน์นี้นะครับเรา
ซำกกโดนและซำแพรก เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อุทยานได้จัด
นี่จะเป็นน้องๆลูกหาบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะใช้ลูกหาบ ใช้บริการลูกหาบเนาะ จะมีค่ามัดจำ บรรจุภัณฑ์หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเราเอาลงมาเราก็นับจำนวนเท่าที่เราเอาขึ้นไปเนาะ เขาก็จะคืนเงินมัดจำให้เรา ไปลุยกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาแบกกิโลคะเนี่ย ห้าสิบ โอ้โห สุดยอด เริ่มเดินแล้วค่ะ อากาศร้อนเลย ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วตอนนี้ ปัญหาตอนนี้เลยคือ ร้อนเวอร์ นี่บิวถอดเสื้อแล้วนะ ถอดเสื้อถอดหมวก คืออากาศมันเหมือนฝนจะตกด้วยอ่ะ มันแบบครึ้มๆมีเมฆนะ มันก็เลยอาจจะยิ่งเพิ่มความร้อนแล้วมันไม่มี มันไม่ค่อยมีลมพัดเลยอ่ะ อบอ้าวมาก เส้นทางเดินดีนะคะทุกคน ทางกว้าง คนเดินเยอะ เมื่อกี้เจอน้องระหว่างทางนะ บอกว่า น้องเขาขึ้นลงวันเดียวอ่ะ คือแต่ไม่ได้ไปจนถึงลานกลางเต็นท์นะ ไปจนถึงผาแดง อะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนเห็นบอกว่าน้องไปถึงแค่ผาแดงแล้วก็กลับ เห็นคนที่แบบว่ามาเดินไปกลับอ่ะ เดินแบบตัวปิวตัวเปล่าไม่ได้แบกของอะไรเงี้ย ก็เยอะนะหลายคนเลย แสดงว่ามันขึ้นลงแบบ ไปเที่ยวได้ คือบิวอะเข้าใจว่ามันขึ้นลงไม่ได้ นึกว่าแบบขึ้นไปต้องไปกางเต็นท์นอนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปให้ถึงยอดเท่านั้น อ๋อจริงๆมันขึ้นลงได้ แต่ว่าโอเคก็คือขึ้นไม่ถึง ไม่ไม่จำเป็นต้องขึ้นถึงบนยอดสุด เห็นเด็กๆวัยรุ่นอะมาเดินกันเยอะเลยนะปีเนี้ย คือมันเป็นปีแห่งการเดินป่าของจริงเลยไหม ปีสองพัน หกสิบแปดเนี่ย ปีเนี้ย เด็กรุ่น Gen Z อะ เนี่ยระหว่างที่บิวเดินนะ คือเห็นน้องๆอะเดินแบบสวนทางกันอะ กับ มีแต่เด็กๆ มีแต่น้องๆวัยรุ่นทางนั้นเลย ตอนนี้เราเดินกันขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะ คือค่อนข้างชันนะคะทุกคน คือทางเดินดีก็จริงอะมีบันไดมีอะไรแบบ สะดวกสบายกว้างขวางโล่ง แต่ก็ชันขึ้นขึ้นขึ้นอย่างเดียวเนาะ แต่ปัญหาเลยนะสำหรับบิว คือร้อน เที่ยงอะตอนเนี้ยเที่ยงตรงอะแดดแสบผิวมาก ใส่เสื้อก็ไม่ได้เพราะร้อน คือไม่รู้จะเอาไงเลยเนี่ย ใส่เสื้อก็ร้อน ไม่ใส่ก็แบบแสบ <sighs> ถึงชำแหกแล้วทุกคน จุดนี้ มีของขายเพียบเลย มันเป็นจุดแวะพักของคนที่เดินมาเหนื่อยๆ แวะพักระหว่างทางนะ ตรงนี้มันก็จะมีแบบจุดให้เราชมวิวด้วยนะคะ จุดชมวิว โห ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะ เขาตรงนู้นนะทุกคน สวยดีนะ มันเป็นแบบ ลูกๆลูกๆ นี่ ของขายเพียบเลย มีของฝากเสื้อหมวก ของที่ระลึกเพียบ ตรงนี้ราบหน่อย เมื่อกี้ชันมาตลอด
โอ้อันนี้ชิวเลย
ถึงจุดซัมบอน แล้วนะคะ ไปเดินต่อ จากจุดร้านขายของจนถึงจุดซัมบอนเนี่ย อันนี้เดินง่ายมาก คือเดินราบเลย แต่หลังจากนั้น ก็กำลังจะขึ้นอีกแล้ว เดินง่ายได้ประมาณสักสิบห้านาที
โลนึงอ่ะ
โลเลยเหรอ
ใช่โลนึงประมาณ
ถึงซัมกอซาง แล้วค่ะ มีที่ขายของเหมือนกัน ร้านขายของเพียบเหมือนกัน จริงๆมาเนี่ยไม่ต้องเอาอาหารขึ้นมาเลย ได้เลยนะ เพราะว่าอาหารเยอะมาก ของกินเยอะมากๆ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสุดๆ อีกประมาณ สามชั่วโมงค่ะ ถึงจะถึงจุดกลางเต็นท์นะคะ บิวเดินมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง เกือบเกือบสอง น่าจะไม่ถึงอะน่าจะชั่วโมงครึ่ง อืม ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะ ใช่สำหรับมือใหม่ก็บิวคิดว่า ก็ต้องออกกำลังกายมาเหมือนกันนะ ถ้าจะแบกเองอะแต่ถ้าไม่แบกเองก็อาจจะพอไหว โห บันไดนี้ หลายขั้นอยู่นะ พักทำใจเสร็จละ กับการเผชิญกับ บันได แห่งสวงสวรรค์ คล้ายๆบันไดที่ไป เอ บี ซี เลยนะ feel นี้แหละ แต่ว่า เอ บี ซี อ่ะจะเป็น feel เนี้ย ทั้งวัน เรียกว่าทั้งวัน เหลืออีกหนึ่งกิโล กิโลสุดท้ายชันมาก ขึ้นตลอดเลย ชันสุดๆ ขึ้นอย่างเดียว กระเป๋าก็หนัก
ดีครับ เปลี่ยนท่าครับ
โอ้ยถึงแล้วโว้ย กว่าจะถึง จะบ้า โอ้ย ถึงอย่างเป็นทางการ <sighs> ขณะนี้เวลา บ่ายสามเราเริ่มเดินประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงหนึ่งสองสาม ประมาณสี่ชั่วโมง โอ้ ถึงแล้วเย้ บอกเลย บอกเลยว่าชั่วโมงสุดท้ายคือโหดมากหินมากชันมาก บันไดนี่คือแบบ คือความชันระดับสี่สิบห้าองศา ถึงหกสิบองศาได้เลยทุกคน รอบไอ้สุดท้ายเนี่ย คือชันมาก ไหนใครบอกว่าง่ายเนี่ย ไหนใครบอกว่ามาเดินภูกระดึงมันง่าย มันเหมือนระดับอะไรนะระดับห้าระดับสามอะไรเบสิกอะไรอะคือไม่ได้ง่ายเลยนะเอาจริงๆนะสำหรับบิว เดี๋ยวเราต้องเดินตรงไปเหรอตรงไปตรงนู้นไปกางเต็นท์
กิโล สี่โล สี่โลชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยวเราเดินไปจุดกางเต็นท์อีกประมาณสี่กิโล ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแต่ว่ามันจะเป็นเดินแบบลาบละใช่ไหม
ใช่เรียบหมดเลยเนี่ย
เออ คือจะไม่ขึ้นละ อ่ะถือก่อน โอ้เหนื่อย เหนื่อยจริงๆนี่พูดในฐานะคนที่ไปเนปาลมาสองรอบแล้วนะทุกคน รู้สึกบอกเลยว่าที่นี่ก็ไม่ง่ายนะ นึกว่าจะง่ายกว่านี้อ่ะ คือถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเทียบกับคนที่ต้องแบกด้วยนะแบกเหมือนกันอย่างเงี้ยเช่นเดินที่นี่ เดินที่นี่แบกเดิน เอ บี ซี แบกมนัสลูแบก แบบเนี้ยนะก็คือแบบน้ำหนักกระเป๋าพอๆกันแบบเนี้ย ถือว่า ในหนึ่งวันอะ เท่ากันเลยพอๆกันเลยแต่ การไปเดิน เอ บี ซี กับมนัสลูอ่ะมันคือการเดินซ้ำ ซ้ำต่อเนื่องไงสมมติ เอ บี ซี ก็คือเดินแบบเนี้ย เจ็ดวัน ถ้ามนัสลูก็เดินแบบเนี้ย สิบเอ็ดวัน ก็คือเนี่ยความยากของการไปเดิน trekking หิมาลัยอ่ะมันก็คือการเดินนาน หลายวัน นั่นเอง แต่ออมีอีกเรื่องก็คือเรื่องสภาพอากาศด้วยแหละจริงๆถ้าเกิดว่าขึ้นแบบ สามพัน up อะ เริ่มมีผลละ ความหนาวความอากาศบางหายใจลำบาก ความเหนื่อยง่าย การแพ้ความสูง ก็ ก็มันก็มีผลต่อ ต่อต่อต่อเขาเรียกว่าไงวะ ต่อระบบร่างกายเราอะต่อความรู้สึกเหนื่อยล้า ให้ ที่นี่ความยากระดับเท่าไหร่ เท่าจากที่ไปมา ทั้งหมด ทั้งไทยและ ใน
มันแล้วแต่มุมมองคนเลยอะ
มุมมองบุ๊กล่ะ
คืออันเนี้ยให้ปานกลาง
อืม
ปานกลางก็คือไม่ได้ง่ายไม่ได้ยาก
อ่าแล้วที่นู่นความยากกว่ามันเพราะว่าอะไร
ถ้า ยากกว่าเพราะว่าอากาศบางเราหายใจแล้วมัน มันก็จะหายใจได้ไม่เต็มที่อ่ะมันก็จะออกซิเจนต่ำแล้วก็เดินมันจะเหนื่อยมันจะเดินได้ช้า แต่ก็
อืม
ก็คิดว่าไปได้อะคือคือถ้าใครมาเดินนี่ก็ไปได้แหละ
เออใช่ทุกคนอยากจะบอกว่าถ้าใครอ่ะมีความตั้งใจนะว่าครั้งหนึ่งอยากจะไป เอ บี ซี สักครั้งอยากจะไปเนปาลสักครั้งอย่างนี้นะ คิดว่าถ้าใครมาเดินที่นี่ได้อ่ะ ก็ก็น่าจะไปได้นะ ถ้าสมมติว่ายิ่งเดินแล้วเราไม่แบกเองอ่ะเราจ้างลูกหาบด้วยอย่างเงี้ยมันก็ คือบิวคิดว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ไม่ได้ไม่ได้ต่างจากที่นี่เท่าไหร่หรอก
แล้วกัน ใช่ไม่ได้ต่างจากคือเรียกว่าความเหนื่อยล้าเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากที่นี่เท่าไหร่อ่ะ แต่อย่างที่บิวบอกคือมันทำมันต้องทำซ้ำทุกวัน อันเนี้ยที่ที่มันเป็น
ความทรมานนะ
ความ ทรมานจิตใจอะนะ แต่มันฝึกสติดีมากเลยนะฝึกสมาธิฝึกสติ ฝึกจิตใจเราแบบดีมาก เหมือนแบบ บำเพ็ญเพียรเลยอะ ฟีลลิ่งนั้นเลยนะสำหรับบิวอะ เออบิวอยากรู้ความเห็นของเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่แบบเคยมาเดินที่ที่นี่แล้วอะแล้วอยากรู้ว่าความรู้สึกมันมันยากหรือว่ามันง่ายแค่ไหนถ้า ใครเคยมาเดินเคยมาเดินแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะคะ โหทุกคนดู นี่มันทำไมลานเนี้ยมันกว้างขนาดนี้วะ คือแบบ มันทำไมเป็นลานแบบเรียบๆกว้างแบบเหมือนเป็นที่ราบสูงเลยนะ
อ้าวใช่สิ
<laughs> คือ คือแบบว่าแบบแต่เราเดินเขาขึ้นมาไง ประเด็นอะแต่อันนี้เหมือนแบบหืมสร้างหมู่บ้านได้เลยนะเนี่ย สร้างอำเภอได้อำเภอหนึ่งเลยมันทำไมกว้างขนาดนี้อะ อยู่บนความสูงหนึ่งพันสองร้อยอะ ถึงแล้วค่ะลานกลางเต็นท์ นี่ วันนี้เขาบอกว่า มีคนมาประมาณห้าร้อยกว่าคน ถ้าใครมาแล้วมาขึ้นวันเสาร์ กับ มาขึ้นวันเสาร์แล้วลงวันอาทิตย์อ่ะอันนั้นอะเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าคนมาเป็นพันเลย แต่ว่าวันเนี้ยวันอาทิตย์มาประมาณ ห้าร้อย
ห้าร้อย
วันศุกร์ก็ เดินศุกร์ลงเสาร์ก็ห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ นี่ จุดบริการนักท่องเที่ยว อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะคะ ด้านบน
อือฮึ
นี่ ให้ดูเลย รายการเช่า ราคาตามนี้เลยค่ะ อันนี้ ค่าชาร์จแบตมือถือ นี่นะคะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก บุ๊กบอกเหมือนค่ายลูกเสือเลย เต็นท์ก็เยอะมาก เต็นท์ให้เช่าก็โคตรเยอะ สำหรับใครที่เอาเต็นท์มาเองนะคะ เขาบอกว่ามาหาที่กลางได้เลย ก็คือไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแจ้งอะไรเขาอะ ก็คือถ้าใครไม่ซื้ออุปกรณ์การนอนอะ แต่ตรงเมื่อกี้มันก็จะมีพวกอุปกรณ์การนอนไง อืม ลานกางเต็นท์เพียบ นี่ทุกคนจริงๆมาเช่าเขาก็ดีนะ เต็นท์ก็ดูสะอาดดีด้วย มีให้เต็นท์ให้เลือกหลากหลายแบบเลย เนี่ย เรากางกันตรงนี้แหละ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยแฉะ คือเดินหาที่อ่ะ นานมากเลยมันแฉะ ขึ้นมาหน่อยไหม นี่ขึ้นขึ้นเนินมาหน่อยนี่ เออ นั่งเป็นกำลังใจ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณหกโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาหาอะไรกินนะคะ ข้างบนนะของกินเยอะมาก คือเบียนหมูกระทะเลยนะ หมูกระทะมีหลายร้าน หมูกระทะชาบูมีหลายร้านเลย แล้วแต่เลือกสรรของชำเนาะ คือเป็นร้านแบบ feel แบบ เป็นร้านของเขาเรียกว่าของร้านของชำอะโชห่วยเลยนะทุกคน มาเรามาดูบรรยากาศ นี่นะคะ มียาวมานี่ แล้วก็ มาทางนี้อีกนะ คือเป็นตัว L เลย มีร้านนวดคลายเส้นด้วยนะ สำหรับใครแบบเดินมาเหนื่อยๆ อ่ะ สุดท้ายก็หมูกระทะนะคะ จบจบ ยอดดอยก็ต้องคู่กับหมูกระทะ ถูกต้องแล้ว Good morning ค่ เช้านี้มีแต่หมอกทำให้เราไม่ได้ไป ผาเอ่อหล่มสักเลยนะ เมื่อตอนตีห้าตื่นมาแล้วแต่ว่า ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบฝนตก ตอนตีห้าคิดว่าเจ้าหน้าที่ก็น่าจะยกเลิกอะ่ะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาเดินกว่าจะไปถึงผาหล่มสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะ ก็เลย นอนต่อ นอนต่อแล้วก็ ตอนนี้ตื่นละ คนกำลังทยอยเดินลงเขากันแล้วนะคะ กลางบนสันเนินดินเลย อันนั้นด้วยสองเต็นท์นั่นด้วย เพราะว่าพื้นเนี่ย พื้นราบตรงเนี้ยแฉะหมดเลยนะทุกคน ถ้าเต็นท์ไม่กันน้ำอะคือจบ บรรยากาศร้านอาหารช่วงเช้านะ คนเยอะมาก นี่ นี่ของบิว แกงใต้นะคะ ร้านแกงใต้กับ น้ำเต้าหู้ ของกินเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรนะ ได้เวลาเก็บเต็นท์แล้วค่ะ ขึ้นมาแค่มานอนแท้ๆ <laughs> ไม่ได้ไปดูวิว ไม่ได้ไป ดูหน้าผากับเขาเลย คือจริงๆมันก็ไปดูไม่ได้ด้วยแหละ ใจก็อยากไปดูนั่นแหละ เพราะว่า ไหนๆก็มาแล้ว แต่ว่าหมอกมันเยอะ มองไม่เห็นอะไรเลย ก็เลยไม่ไปละ สำหรับคลิปนี้ก็ บายบาย ไปก่อนแล้วนะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย